ตะมัตถัง ปะกาเสนโต สัตถาอาหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งพระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกร ทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกศ ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้า ผู้ท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นศุภมิตรแก่ตัวข้า ตลอดชั่วกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ